สวัสดีเธอจ้าสวัสดี ชื่นชีวียิ้มแย้มแจ่มใส มาพบกันวันนี้แสนดีใจ รื่นเริงไปร้องรำให้สำราญ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน คุณครูชื่อคุณครูอภิญญา singsuwan หรือว่าคุณ kru jom นะคะ คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนชุมชนวังสะพุง วันนี้นะคะ คุณครูก็มาพร้อมกับพี่ลูกพีชนะคะ จะมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง แต่จะเป็นนิทานเรื่องอะไรนั้น เด็กๆอยากฟังกันหรือยังคะ ถ้าอยากฟังแล้ว ไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องหิวจังหิวจัง หนังสือชุด สิบปี หนังสือดีเพื่อเด็ก ภาพโดย คุณณัฐวรรณ ตั้งสัจจพจน์ เรื่องโดย คุณหญิงกษมา วรวรรณ ณ อยุธยา
เอ๊ะ ดูเหมือนว่าขวัญข้าวจะลืมทำอะไรไปนะ เสียงดัง หิวจัง หิวจัง จึงดังไปทั่วบ้าน อุ๊ย แล้วเสียงร้องนั้นก็ดังมาจากท้องของขวัญข้าวด้วยล่ะ ไปดูกันดีกว่านะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมียวเมียว เสียงของปุกปุย เจ้าแมวขนฟูสีขาว ส่งเสียงร้อง พร้อมเข้ามาคลอเคลีย ทำให้ขวัญข้าวนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ให้อาหารเลย เจ้าปุกปุยคงจะหิวแล้วล่ะ แอด ขวัญข้าวเปิดประตูออกมานอกบ้าน เจ้าสีนิน ลูกหมาตัวน้อย กระโดดตะกาย พร้อมส่งเสียงเห่าเบาๆ ห้องห้องห้อง เหมือนจะเตือนว่า หิวจัง หิวจัง เจ้านกแก้วในกรงพากันกระพือปีก ส่งเสียงร้อง หิวจัง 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 เจ้าปลาทองในอ่าง ว่ายน้ำกันขวักไขว่ พ่นน้ำ บุ๋มบ๋ำ บุ๋มบ๋ำ ส่งสัญญาณว่า หิวจัง หิวจัง ที่เล้าของหมู หมูอ้วน และลูกหมู หนึ่ง สอง สาม ลูกหมูสามตัว ส่งเสียงร้อง อูด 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 ส่งสัญญาณว่า หิวจัง หิวจัง ระงมไปหมด เมื่อคิดขึ้นได้ ขวัญข้าวรีบเข้าไปในครัว คลุกข้าวกับปลาให้เจ้าปุกปุย เจ้าปุกปุยกินแล้วเงยหน้าขึ้นร้อง เมียวเมียว อร่อยจัง อร่อยจัง หลังจากนั้นขวัญข้าวก็คลุกข้าวกับเศษเนื้อให้เจ้าสีนิล แถมกระดูกท่อนใหญ่เพื่อปลอบใจ สีนิลกระดิกหางส่งเสียง งิก งิก อร่อยจัง อร่อยจัง ขวัญข้าวปอกกล้วยน้ำว้าสุกงอมให้เจ้านกแก้ว เจ้านกแก้วกระพือปีกและส่งเสียงร้อง อร่อยจัง อร่อยจัง และขวัญข้าวมาที่อ่างปลา ขวัญข้าวโปรยอาหารเม็ดให้ปลาทอง ปลาทองโผล่หัวขึ้นตอด และดำผุดดำว่าย อร่อยจัง อร่อยจัง ขวัญข้าวเดินตรงมาที่เล้าหมู เทรำข้าวที่คุณพ่อผสมไว้ให้แม่หมูและลูกๆหมูอ้วน เจ้าหมูอ้วนทั้งหลายส่งเสียง อืด อืด อร่อยจัง อร่อยจัง แล้วขวัญข้าวก็นึกสงสัยขึ้นมาว่า เอ๊ะ ทำไมนะ ไม่ได้ยินเสียงน้องร้องเลย ขวัญข้าวจึงโผล่เข้าไปในห้องของคุณแม่ เห็นน้องขวัญฟ้าหลับตาพลิ้ม ดูดนมคุณแม่เสียงดัง จวบ จวบ อร่อยจัง อร่อยจัง แล้วทันใดนั้นขวัญข้าวก็ได้ยินเสียงอีกเสียง โครกคราก โครกคราก เอ๊ะ เสียงมาจากไหนกันนะ อ๋อ รู้แล้วล่ะ เสียงดังมาจากท้องของขวัญข้าวนั่นเอง คุณพ่อขา มีอะไรให้ขวัญข้าวรับประทานบ้างหนอ หิวจัง หิวจัง มีเยอะแยะเลยล่ะ นี่ไง โต๊ะอาหารแสนอร่อยของขวัญข้าว อาหารครบห้าหมู่ มีทั้งข้าว ผัก ไก่ ไข่ ว้าว น่าอร่อยจังเลย คำถามชวนคิดท้ายเรื่อง ข้อที่หนึ่ง ในเรื่องนี้มีสัตว์ชนิดใดบ้าง และแต่ละตัวมีชื่อว่าอะไร คำถามข้อที่สอง ทำไมขวัญข้าวจะต้องให้อาหารกับเจ้าสัตว์เหล่านี้ด้วยนะ คำถามข้อที่สาม จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ถ้าขวัญข้าวลืมให้อาหารกับเจ้าสัตว์เหล่านี้นานๆ และคำถามสุดท้าย ถ้าเด็กๆเป็นขวัญข้าว และท้องร้องเสียงดังโครกคราก เด็กๆจะพูดคำว่าอะไรคะ นอกจากคำว่า หิวจัง หิวจัง
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นิทานก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ถ้านิทานสนุกแล้วก็ถูกใจเด็กๆ เดี๋ยววันหน้าครูจอม และก็พี่ลูกพีชนะคะ จะกลับมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ Goodbye see you again next time.